สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกมไลน์เจอร์กันเหมือนเดิมนะครับ โอ้เอาละครับท่านผู้ชมมาวันนี้ปีลีกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะกลับมาแก้แค้นตู้กาชาเกียร์อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยทุก ไอ ดี ผมเนี่ยมีครบหมดแล้วนะสองร้อย ruby นะครับเอาล่ะการเปิดครั้งนี้ ขอร้องนะขอร้องยังมากเลยนะเอออยากได้มากนะสำหรับ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยคือเรื่องเกียร์ก็จะขาดแคลนไปอย่างมากนะสำหรับโดนแน่นอนเนี่ย เอาล่ะหวังว่ารอบนี้เนี่ยมันจะประทานบันดาลพรให้กับเรานะครับเอาล่ะแล้วตอนนี้มีการเพิ่มโอกาสต้องสองตู้นะครับท่านผู้ชมนะก็เพิ่มโอกาสตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วล่ะนะครับอ่าตู้แรกนะครับเป็นขวานถุงมือแล้วก็เอ่อโล่ใช่ไหมโอเคโล่สะท้อนจันทรานะครับโอเคตู้ที่สองเนี่ยเป็น เอ่อโล่ประกายรัศมีจันทราอันนี้ก็เป็นมีดรัศมีจันทรานะครับ เอาล่ะผมจะเปิดตู้แรกนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มี อะไรเลยจะว่าไงดี เออเอาเกียร์ สายพลังอ่ะผมมีอยู่แล้วผมก็เลยเออยังก่อนแล้วกันนะผมต้องไปเน้นสายไหวพริบอย่างเอ่อตัวบาร็อกอย่างเงี้ย <laughs> อย่างน้อยผมต้องติดเกียร์โดนแน่นอนให้กับบาร็อกไว้ซะก่อนนะถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละนะครับอืมแต่ผมเอออยากได้เกียร์ที่ดีกว่านี้นะครับโอเคเอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเอาละขอร้องนะครับขอสักชิ้นเถอะนะโดนแน่นอนเนี่ยครับอืมโอเค ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้ขอร้องฮึบ โอ้โห มงกุฎมาเลยอ่ะ โอ้โหธนู โอ้ปืน Planet Sniper หมวก ค้อนแล้วเออ ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา ไม่เหลืออะไรเลย นี่เราหวังอะไรว่าหวังลมๆแรงๆที่แบบว่าสองร้อยรูบี้เราจะได้มันมานะ ก็หวัง ผมไม่ได้ <laughs> อ่าคนเรามันอยู่ด้วยความหวังอ่ะท่านผู้ชมนะโอเค ไอ ดี แรกแล้วก็โอ้โหเปิดกันอย่างรวดเร็วมากเลยอ่ะเออ เอาละเดี๋ยว ไอ ดี หลักผมเนี่ยอืมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงในการเก็บหอมรอมริบนะครับเออเพราะว่า เออผมมีตัวบาพลังช้างไงท่านผู้ชมนะผมก็อยากเทสระบบไอตัวอะไรพรสวรรค์เขานะเออเดือนนี้ก็น่าจะมากลับมาให้เปิดกันอยู่นะเออถ้ากลับมาให้เปิดเนี่ยก็ผมก็จะเตรียมพร้อมตามล่านะครับท่านผู้ชมนะเออเพื่อไปเอาอัพพวงสวรรค์นะครับอืม ถ้าอัพพรสวรรค์ผมรู้ว่าต้องอัพตั้งถึงขั้นไหนดีนะอืมแต่ว่าถ้าอัพตั้งได้ทั้งสี่มันก็ดีนะครับอืมแต่ว่าเราต้องเสีย พวกตัวกาชามันแบบมันต้องเยอะขนาดไหนนะครับตั้งสี่ตัวนั่นแหละเออมันไม่ใช่น้อยๆนะครับผม โอเคถ้าแบบอัพสักแบบว่าสี่ตัวเนี่ยพลังโจมตีกายสามร้อยเพิ่มพลังชีวิตอีกสี่ร้อยโอ้โห มันเกียร์สองชิ้นหน่อๆเลยนะเออไม่ใช่สองชิ้นเนี่ยหนึ่งชิ้นหน่อๆเลยนะครับอืมมันเพิ่ม status ได้ค่อนข้างจะดีมากเลยอะโอเคเอาละ ไอ ดี หลักก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าไป ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมไป โอเคครับท่านผู้ชมมา ไอ ดี บากิของเรานะครับณตอนนี้ โอ้ เกียร์ย่างกระจอกเลยนะ คือเกียร์มันเป็นคาถาฟิชแล้วก็ค่าเกียร์มันก็ไม่ได้แบบดูหวือหวานะครับซึ่งบาร็อกเนี่ยผมต้องการประมาณ สองสาม ค่านะเออไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีลบ cooldown ranger แล้วก็โดนแน่นอนนะครับเออแค่ประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับอืมเอาล่ะเพราะว่าเออเกียร์ไอ้อะไรนะมีดรัศมีจันทราน่ะคือมันตอบโจทย์เรื่องนี้ไงท่านผู้ชมนะผมก็เลยเออ แน่ อยากได้อยู่พอดีเลยว่ะ เอาล่ะ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมยกเลิกไปกี่ครั้งนะเอาล่ะอันนี้ผมยกเลิกไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาละไปสิบรอบเนาะๆนะครับอืม เอาละละ ไอดีนี้ถ้าได้มาเนี่ยมันน่าจะทำให้บาร็อกโอ้โห โหดมาก ขึ้นโอ้โห โอ้โห มันถุงมือ double ถุงมือเลยวะน้องโอ้ย อะไรอ่ะทำไมถุงมือมันเบิ้ลออก ง่ายจังเลยอ่ะถุงมือราชถุงมือของราชินีซารีนะครับโอ้โห โอ้โห ไวเกินซึ่งไม่รู้ถุงมือผมจะเอาไปติดให้กับตัวอะไรดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออมันไม่มีตัวที่เราต้องการจะติดให้ไงผมก็อ่าฮ่าเอาไงดี เออ เอาล่ะท่านผู้ชมนะ ไอ ดี นี้ก็หมดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะไป ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานิดนึงนะครับว่าเฮ้ยถ้า ไอ ดี แปดสิบบาทเนี่ยเผื่อลั่นมาสักหนึ่งชิ้นนะแบบอืมโอ้เจอหวานเจี๊ยบนะครับเอาละครับท่านผู้ชมมา ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะครับ เอาละวันนี้ขออนุญาตแจ้งเกิดเลยนะครับอืม <laughs> เอาเถอะนะสักรอบจะเป็นอะไรไปนะเออ จี เอ็ม นะผมขอร้องแล้วครับให้โอกาส ไอ ดี นี้หน่อยนะครับเออ ก็อุตส่าห์ พันมาไกลพอสมควรเลยนะน่าจะครบปีแล้วมั้งนะครับโอเคขอร้องเลยครับเรื่องเกียร์เนี่ยไม่มีเกียร์ดีๆเลยนะครับมาขอสักชิ้นนะฮึบโอ้โหต่างหูผีเสื้อเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะท่านผู้ชมมาแล้ว มันมาแล้วเอ้ยไอดีเป็นสิบบาทขออนุญาตแจ้งเกิดนะครับฟูอุ้ยคือ หวานเจี๊ยบนะครับโอ้โห ได้แล้วครับ อยากจะร้องเลยอ่ะ โอเคพี่บอสคนนอกรีดของเรานะครับ ได้โอกาสแจ้งเกิดแล้วว่าน้องโอเคเยชินี้ได้เวลาโยนทิ้งเข้าป่าแล้วน้องเอาละครับไอดีเป็นสิบบาทขออนุญาตแจ้งเกิดกันอีกรอบนะครับอ่ะฮือ อุ้ยอดทนมาซะนานนะครับอืม โอเคได้เกียร์ชิ้นนี้มาไม่เสียหายเลยนะครับ เอาละขออนุญาตอัพโชว์หน่อยละกันนะครับอู้ โอเคมับเขาให้เอาละ ตัวบอสนอกรีดของเรามีโดนแน่นอนแล้วครับเอาแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะครับโอเคแต่อย่างน้อยเราก็พัฒนาไปอีกหนึ่งระดับแล้วนะโอเคเอาเป็นพลังเวทไปอันนี้จริงอ่ะผมมองว่านะแต่เป็นโลกุดาเรนเจอร์จะดีกว่าแต่ว่าแค่ สองจุดแปด อ่ะ สองจุดแปด ก็ได้อยู่นะไม่แย่นะเว้ยเออแต่ สองจุดแปด เนี่ยผมก็โอเคโอเคแล้วนะเอ่ออันนี้อัปเกรดธาตุอันนี้ที่จริงเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยผม น่าจะติดเป็นอันนี้ก็น่าจะดีนะไอ อะไรนะเออไอเหล้าลงเตียมนะครับเออติดเหล้าลงเตียมเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะเนี่ย เออติดเหล้าลงเตียมก็ดีไปอีกแบบนะครับ โอเคเอาล่ะ ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะครับแจ้งเกิดโดยสมบูรณ์แบบเลยว่ะโอ้โหทีนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับฟูเอาล่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไป ไอ ดี สุดท้ายของเราดีกว่านะครับสำหรับ ไอ ดี ท่านนายของเรานะ โอเคท่านผู้ชมมา ไอ ดี เอ่อ สุดท้ายนะครับ ไอ ดี ท่านนายนะ โอเค ไอ ดี ท่านนายเนี่ยตู้ที่ผมจะเปิดนะคือจะเป็นตู้ขวานนะครับท่านผู้ชมนะคือเอ่อผมคิดว่านะผมต้องการเกียร์ให้กับตัวเอ่อ อันเนี้ยเนี่ย ขวานประกายรัศมีนะครับต้องการให้กับคุณกิมนะครับท่านผู้ชมนะคือผมมองว่าอยากจะเทสระบบกับคุณกิมมีโดนแน่นอนหรือหรือของดีๆในการติดให้เพราะว่ามีอัปเกรดธาตุแล้วมีแม่นยำธาตุแล้วนะครับก็เหลือแค่โจรแน่นอนฮึบโอ้โห เหรียญผู้พิทักษ์เลยวะฮึบ ปืนอือหือหมูปีกเมฆค่าทองด้วย โอ้โหโอ้โอ้ ถือ อุ้ย พี่จ๋า ไม่ไหวแล้วอุ้ย โอเคครับทุกคนการเปิดกาชาก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคเปิดกันรอบที่สองเนี่ยก็ถือว่าแก้ตัวดีไหมอืมสำหรับผมก็ยังนะยังไม่ได้แบบว่าดูเอ่อ <laughs> ดูได้น้ำในเนื้อสักเท่าไหร่นะมันก็ได้แค่เอ่อ ไอ ดี แปดสิบบาทเองนะเออส่วน ไอ ดี อื่นก็อาจจะยังนะนะครับอืมโอเคเอาเป็นว่า คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับใครที่เปิดกาชาเกียร์นะครับก็เปิดให้ได้ตามที่ต้องการนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ